ที่สนามกีฬาอบต.ท่าน้ำอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานี ได้จัดโครงการแข่งขันกีฬาท่าน้ำคัพครั้งที่ 4 โดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในพิธี พร้อมคณะที่ติดตาม และมีนายไพศาลกามานายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าน้ำได้กล่าวรายงานโครงการในครั้งนี้ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาท่าน้ำคัพ คณะกรรมการจัดงานมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ คณะกรรมการจัดงานอาชูรอสัมพันธ์ ประจำปี 2568 และพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างมากมาย ในการเปิดงานแข่งขันกีฬาท่าน้ำคัพในวันนี้ จัดเต็มไปด้วยขบวนพาเหรดนำโดยช้างกว่า 7 เชือกเข้าร่วมขบวนในครั้งนี้ ยังมีขบวนรถคลาสสิกโบราณ ขบวนของดีในตำบลท่าน้ำทุกหมู่บ้าน ที่ร่วมกันค้นมาอวดกันในวันนี้ และป้ายต่อต้านยาเสพติดทุกชนิด ที่ประชาชนในพื้นที่แสดงออกถึงการต่อต้านอีกด้วย อีกทั้งยังจัดเต็มกับชุดประจำถิ่นที่สวยงาม ซึ่งสร้างสีสันแก่ผู้ร่วมงานและประชาชนที่เฝ้าดูอย่างสนุกสนาน นอกจากนั้นแล้วประธานในพิธี พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้ให้อาหารแก่ช้างทั้ง 7 เชือก ที่ประกอบด้วยรวงข้าว กล้วยและอ้อย ที่ร่วมขบวนในครั้งนี้ด้วย ซึ่งเป็นภาพที่ตื่นตาทั้งทางรัฐมนตรีและผู้คนทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรม นายไพศาลกามานายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าน้ำให้สัมภาษณ์ว่า การจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนในพื้นที่ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หันมาสนใจการออกกำลังกาย เล่นกีฬา สร้างเสริมสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชน เสริมสร้างความมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย และที่สำคัญต้องห่างไกลจากยาเสพติด ซึ่งตนได้ประสานกับทางอิหมัมและผู้ใหญ่บ้าน ช่วยกันให้เยาวชนในพื้นที่ห่างไกลจากยาเสพติด โดยทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้เน้นย้ำกระชับเกี่ยวกับภัยร้ายของพืชกระท่อมในทุกพื้นที่ของอำเภอปะนาเระ ซึ่งล่าสุดในพื้นที่ก็แทบไม่มีการจำหน่ายของใบกระท่อมแล้ว ซึ่งตนมองว่าต้องกระชับมากกว่านี้ ตนอยากจะให้หนึ่งผู้นำในพื้นที่ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ทุกฝ่ายต้องไม่เกี่ยวกับยาเสพติด และที่สำคัญที่สุด ใครที่เป็นผู้นำต้องมีความรู้ความสามารถ ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งอบายมุขต่างๆ จึงจะสร้างให้เยาวชนปลอดภัยจากสิ่งเสพติด
ก็ตั้งใจจะแข่งขันกีฬานะครับ เป็นกีฬาทุกปีนะครับ ซึ่งการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับ เราจะสร้างเยาวชนให้เป็นนักกีฬาที่ดี และก็มีทักษะเพื่อสร้างอาชีพนะครับ แต่ละของเยาวชนนะครับ ผมก็ตั้งใจสร้างสนามฟุตบอล แล้วก็สร้างสนามหญ้าเทียม สร้างเวทีต่างๆ คือเพื่อจะให้เยาวชนในพื้นที่มาหันเล่นกีฬานะครับ การเล่นกีฬานี่คือเป็นเรียลดอเป็นการออกกำลังกายนะครับ เพื่อจะมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ซึ่งเราเนี่ยในชุมชนไหนๆก็ตามนะครับ เราต้องสร้างเยาวชนให้เป็นคนดีนะครับ ซึ่งในทางคนดีเนี่ยเราต้องห่างไกลกับยาเสพติดอบายมุขต่างๆนะครับ ถ้าเราจะห้ามคนอื่นไม่ให้นู่นนี่ก็มันลำบากเหมือนกัน ซึ่งนายกก็สร้างสนามกีฬาเพื่อจะให้เยาวชนในพื้นที่ที่ติดยาประมาณนี้นะครับ ที่เล่นสิ่งอบายมุขต่างๆ ก็มาหันเล่นกีฬานะครับ นี่สิ่งเป้าหมายมากที่สุดนะครับ ผมก็ประสานกับอิหมัมประสานกับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็อยากจะ สร้างหรือว่าอยากจะเรียก วัยรุ่นในชุมชนตำบลท่าน้ำนะครับ เพื่อจะ ห่างไกลยาเสพติดนะครับ เพราะมันจะมีทุกหน่วยงานนะครับ เช่นอิหม่ามผู้บริหารฝ่ายปกครองต่างๆนี่ต้องร่วมมือกัน เพื่อเราจะสร้างเยาวชน ห่างไกลกับยาเสพติดนะครับรัฐมนตรียุติธรรมก็กระชับเกี่ยวกับกระท่อมนะครับ ผมต้นที่ในปะนาเระเช่นควนก็ลงไปแล้วนะครับ แต่กระท่อมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ที่จริงต้องกระชับมากกว่านี้นะครับ ผมก็ได้คำกล่าวจากท่านรองผู้ว่าปัตตานีเขาว่าที่จริงอยากจะให้หมดเกี่ยวกับยาเสพติดหนึ่งผู้นำอย่าเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ทุกฝ่ายนะครับอย่าเกี่ยวกับยาเสพติดนี่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ใครจะเป็นผู้นำต้องมีความรู้ความสามารถ และก็ไม่เกี่ยวกับสิ่งอบายมุขต่างๆ เช่นยาเสพติดนะครับ เป็นโทษและก็เป็นภัยต่อตัวนะครับ และจะสร้างให้เยาวชนในพื้นที่ก็ มันขึ้นไวรัสในสมองก็ไม่อยากจะเรียนหนังสือต่างๆประมาณนี้นะครับ โอเคครับ